ดีครับวันนี้ เรามาดูกล่องทีวีดิจิตอลนะครับตัวนี้ คือมันไม่ติดนะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยตัวนี้ มันก็จะมีไฟ เหมือนเปิดได้นะครับ ก็ขึ้นเรืองๆแล้วก็ดับไปนะครับก็จะเป็นสีเขียว นะครับอันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ สายนี้ก็คือเป็นไฟ DC นะครับ ก็จะมาเลี้ยงกล่อง ทีวีดิจิตอลนะครับอันนี้ก็มาจากเสาอากาศอันนี้ก็กลับไปทีวีนะครับ ปัญหาคือไม่ติดนะครับ พอเราเสียบปลั๊กทีก็จะมีไฟ ตรงนี้นิดๆนะครับเหมือนเราเปิดได้แต่มันก็ค่อยๆดับลงนะครับ เรา อย่างนี้นะครับ ให้เราสงสัยตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้อาจจะปกตินะครับตัวกล่องนี้อย่าเพิ่งไปรื้อนะครับอาจจะปกติ เดี๋ยวเรามาดูในนี้ว่าเสียไหมครับ จะรื้อให้ดู เป็นอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ ก็จะมีน็อตตัวหนึ่งนะครับ กล่องอันนี้ smart นะครับ คลายน็อตก่อน น็อตตัวเดียวแล้วก็ แกะได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วไฟ AC นะครับก็จะมาเข้าตรงนี้ นะครับ ก็จะมาเสียบเข้ารูนี้ เสียบ อันนี้ก็จะเป็นกล่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ ดึงออกมาดู ก็จะเป็นอย่างนี้ครับครับวันนี้เรามาตรวจซ่อม กล่อง ทีวีดิจิตอลนะครับตัวนี้แปลงสัญญาณนะครับ อาการปัญหาคือไฟไม่เข้านะครับ หรือไม่ก็เสียบก็จะมีไฟนิดนึงแล้วก็ดับลงนะครับ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้กล่องอาจจะปกตินะครับเราอย่าเพิ่งไปแกะนะครับ ให้เรามาสงสัยตัวนี้นะครับตัวนี้อะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ อันนี้ผมแกะออกมานะครับ เราแกะดูเราก็จะเห็นว่า นี่ครับเห็นชัดเจนเลย C 2ตัวนี้บวมนะครับบวม ส่วนฝั่งนี้ใช้ได้นะครับ ให้เราสงสัยอันนี้ก่อนนะครับ คราวนี้ก็จะหา C เบอร์ ที่เราถอดออกเอามาเปลี่ยน2ตัวนี้ก่อนนะครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูนะครับ ครับก็ได้เปลี่ยน C 2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตำแหน่งนี้ค่าอยู่ประมาณ นะครับ470นะครับ 470 ไมโครฟารัด 10 โวลต์นะครับตัวนี้ ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนี้ส่วนตำแหน่งนี้ก็เป็นตัวนี้ครับ220นะครับโวลต์นะครับหรือ220 ไมโครนะครับ35 โวลต์นะครับตัวนี้ ก็ได้เปลี่ยน ตำแหน่งนี้นะครับ ก็มี2ตำแหน่ง ที่เราเปลี่ยนออก อันนี้220 ไมโคร 35 โวลต์อันนี้470 10 โวลต์นะครับก็ได้เปลี่ยนนะครับ มาดูกันว่าจะใช้ได้ไหม เราก็ประกอบนะครับประกอบ เข้าที่เดิมมันก็จะมีร่อง เราใส่ตามร่อง ตัวนี้เวลาเราใส่อย่าให้สูงนะครับ ต้องให้ติดที่สุดเพราะว่าพื้นที่นี้มันจำกัดนะครับ ใส่ผิดด้านนะครับ มันก็จะมีร่อง ของมัน กดเข้าไป ใส่กันดึง ก็ใส่ตัวนี้ประกบ ตัวนี้ไฟ220นะครับมันก็จะมาเข้าตรงนี้ ล็อกน็อตก่อน เพราะถ้าไม่ล็อกแล้วกดไปมันจะดีดขึ้น ตัวนี้มันใช้กดดันเอง เข้า ตัวนี้ก็รัดให้แน่น เข้าสภาพดู ครับแล้วก็จะต่อไฟนะครับ ก็เสียบ นะครับ สังเกตกล่องนะครับว่าไฟจะติดนะเดี๋ยวผมอันนี้ผมก็จะไปเสียบไฟ อันนี้เปิดไฟนะครับ ติดแล้วครับ ลองกดรีโมท รีโมท ลองปิดดูนะครับ ได้แล้วครับ รีโมทอาจจะถ่านอ่อนนะครับก็คือ ไฟติดนะครับไฟติด พร้อมทำงานนะครับตอนนี้ นะครับ อันนี้ก็ต่อ ก็คือเปลี่ยนสีใช้ได้นะครับตอนนี้ ลองกดแมนนวลนะ ได้นะครับอันนี้ ปิดนะครับอันนี้เปิด โอเค อันนี้กรณีที่เรา เปลี่ยน สีนะครับ อันนี้เราก็ต้องพอเป็น มีคนรู้เรื่องช่างนะ แต่อีกวิธีหนึ่งครับอีกวิธีหนึ่ง นะครับจะบอก อีกวิธีหนึ่งถ้าเราสงสัยว่าตัวนี้เสียเนี่ย แต่กล่องเนี่ยไม่น่าเสียให้เราใช้ตัวนี้ครับ เวลา ชาร์จโทรศัพท์นะครับชาร์จโทรศัพท์ให้เราดูตัวค่าตัวนี้ว่า ส่วนมากจะ5โวลต์นะครับ5โวลต์กี่แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็น5โวลต์ 1.2 แอมป์นะครับ5โวลต์ 1.2 แอมป์ เรามาดูที่ชาร์จโทรศัพท์ ว่าใกล้เคียงกันไหม DC นะครับตัวนี้ DC เอานะครับเอา DC 5โวลต์ 1.2 อันนี้เป๊ะเลยครับตัวนี้ คราวนี้ เราก็ใช้ตัวนี้ครับสายชาร์จโทรศัพท์ ต่อครับพอเป็นสายตัวนี้ เราก็เอาแจ็คเดิมก็ได้แจ็คตัวนี้ นะครับแจ็คตัวนี้ครับ แล้วก็ตัดอันนี้ ตัดแล้วก็มาต่อตรงนี้ครับตัวนี้ถ้าสายชาร์จโทรศัพท์ตัดออกมามันจะมี4เส้นนะครับก็จะมี แดงดำแล้วก็ขาวเขียวนะครับขาวเขียวเราไม่ใช้นะครับเราใช้แค่แดงดำนะครับ ก็จะเป็นปกตินะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดู อันนี้ผมต่อไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูว่ามันใช้ได้ไหม นี่ครับ สายชาร์จโทรศัพท์นะครับ มันมี4เส้นเราเอาแค่แดงดำนะเดี๋ยวจะ ปล่อยไฟ เปิดไฟแล้วครับ นะครับก็ติดเหมือนเดิมนะครับใช้ได้นะ เราแค่ตัดเอาแจ็คมัน ถ้าเรามั่นใจว่าตัวนี้เสีย เราก็ตัดอะไรครับ เอาแต่ช่วงนี้แล้วก็ นี่ก็เป็นสายโทรศัพท์นะครับสายโทรศัพท์ อันนี้ก็ จะเป็นหัวเสียบชาร์จโทรศัพท์เราเป็นไฟ DC 5 โวลต์นะครับ ส่วนแอมป์มันก็อาจจะ 1.2 ถึง 2 แอมป์นะครับแต่พยายามเอาให้มัน ค่าใกล้เคียงตัวนี้นะครับ คือ 1.2 หรือ 1.5 ได้ ก็ นี่ครับ เป็นใช้ได้นะครับ ใช้ไฟโทรศัพท์เรามาเลี้ยงกล่องนะครับ ถ้าตัวนี้เสีย ถ้าเราเป็นช่างหรือพอมีความรู้เราก็เปลี่ยน หาสีพวกนี้ตามแผงอิเล็กทรอนิกส์เก่าๆเอามาเปลี่ยนได้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ นี่กล่องทีวีดิจิตอลนะครับแปลงสัญญาณนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับถ้ากรณีกล่องมีปัญหา เราก็ ใช้สายชาร์จโทรศัพท์เนี่ยมันต่อเข้าตัวนี้ หรือไม่ก็เปลี่ยน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะครับ ก็ หาวิธีแก้ปัญหานะครับก็จะใช้ได้ปกติครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ